เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยิงหัวไหล่ให้ดูนะครับ เห็นไหมทุกคนมาแทบจะสี่เม็ดแทบทั้งตัวเลยเฮ้ยคีการ์ด กูเก้าแสนอ่ะ สวัสดีครับทุกคนซีซั่นล่าสุดอัปเดตเข้าเซิร์ฟจีนมาแล้วนะครับก็ได้เล่นตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะวันนี้ก็มารีวิวปืนใหม่นะครับ MK สี่สิบเจ็ด นะครับผมปืนนี้เนี่ยง่ายๆนะทุกคนมันเป็น เอ เค เวอร์ชันอัปเกรดนะครับคือมันแรงกว่า เอ เค นิดเดียวลั่นเร็วกว่า เอ เค นิดเดียวเท่านั้นแต่ต้องบอกด้วยว่าแรงดีดเนี่ยโคตรจะมหาศาลนะครับอันนี้เป็นเซตอันนี้เนี่ยเป็นเซตแต่งเต็มที่ผมเน้นเอามายิงระยะใกล้นะเนี่ย recoil มันจะประมาณนี้นะครับ แต่เรามาดูปืนเปล่ากันนะครับนี่ดู recoil ทุกคน นี่อีกนิดนึงจะเป็น พับ จี อยู่แล้วนะครับแต่ว่าของแต่งมันเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลยนะเท่าที่ผมได้ไปเล่นมานะถ้าเทียบกับ meta นะตอนนี้อย่าง ซี ไอ ที่ patch ใหม่เนี่ยไม่ได้โดนปรับอะไรมาเลยนะครับไม่ได้โดน nerf อะไรนะ ซี ไอ ผมมองว่ายังเป็น meta อันดับหนึ่งอยู่นะปืนเนี้ยผมว่ามันเป็นปืนที่อยู่ในระดับกลางๆมากกว่าไม่ถึงกับ meta เลยถึงต่อให้มันแรงกว่า เอ เค นะแต่ข้อเสียของมันหลักๆเลยคือระยะ damage อยู่ที่สามสิบห้าเมตรเท่านั้นในการใส่บาเรลยาวแล้วนะครับถ้าอยากได้มากกว่านี้เราต้องใส่เก็บเสียงนะแต่เรามาดูเรื่อง damage ที่ผมบอกกันนะครับว่าทำไมอันนี้มันแรงมากนะคือปืนนี้เนี่ยยิงอกเท่า เอ เค นะสี่นัด นะครับในกระสุนกับเกราะเกรดเดียวกันเนี่ยยิงอกสี่นัดแต่ เอ เค เนี่ยถ้าไม่ยิงอกยิงลำตัวจะเป็นห้านัดแต่ปืนนี้เป็นสี่นัดนะครับ ถามว่าเฮ้ยมันต่างกันแค่เม็ดเดียวเองยิงอกกับยิงลำตัวแต่ถ้าใครเคยทัน meta ตอนสองห้าศูนย์เนี่ยมันเป็นปืนที่ยิงตรงไหนก็แรงครับคือมันสามนัดหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำตัวหรืออกเนี่ย เอ็ม สองห้าศูนย์ ตอน meta เนี่ยมันยิงสามนัดแทบทั้งตัวเลยนะครับผมได้แต่งปืนนี้เนี่ยไปเน้นดันระยะใกล้แทนนะนะเดี๋ยวยิงหัวไหล่ให้ดูนะครับ เห็นไหมทุกคนมันแทบจะสี่เม็ดแทบทั้งตัวเลยนะครับผมเหมาะมากสำหรับคนที่แบบชอบโดดไปยัดไม่มารอวัดมุมอะไรพวกนี้เนี่ยดูดิ เนี่ยคือถ้าปืนนี้นะถ้าระยะมันได้สัก สี่สิบห้าสิบ เมตรนะผมบอกเลยว่าโคตร meta นะครับในวงกลมเนี้ยทุกคน ยังไงก็สี่เม็ดตายนะครับแต่ถ้าลั่นไปโดนหัวก็ สองเม็ดมันเป็นปืนที่ถ้าคุณยิงระดับ เนี่ยเอวขึ้นไปอ่ะสี่นัดแน่นอนแต่ถ้าเป็นระยะที่เกินสามสิบห้าเมตรนะครับปืนนี้เนี่ยของแต่งของผมเนี่ยสามสิบห้าเมตรนะบาเรลยาวสุดนะครับเนี่ยอ่ะห้าสิบเมตร ทุกคนลองดู ยิงอกนะครับ หนึ่ง สองไอ้เหี้ยโดนหัวอีกอ่ะนะดูอกนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกนะครับผมบวกอีกสองนัดเลย ปืนนี้เนี่ยเลยเหมาะมากกับสายคล่องเน้นโดดยัดนะครับแต่ผมมองว่าปืนนี้มันจะเป็นปืนที่โหดมากๆในการเล่น space หรือคุกนะครับในการบวกแบบโซนตึกอ่ะเดี๋ยวผมลองยิงลูกทองกับเกาะแดงให้ดูนะอันนี้เป็นไททันนะครับไททันหนึ่งร้อยห้าสิบเต็มเลยนะตอนนี้ใน shooting range เนี่ยมันใส่ ชุดแดงไททันให้ยิงได้ละนะไททันหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเม็ดนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าปืนนี้สี่สิบนัดอะกอทองแบบเหลือๆเลยนะแต่ว่ากอแดงทั้งตี้ผมยังไม่ได้เจอนะเพราะว่าตอนเล่นซีซั่นใหม่เนี่ยยังวิ่ง quest อยู่นะครับยังไม่ได้ไปคุกเดี๋ยวไปลองคุกให้แน่นอนปืนนี้เดี๋ยวผม มีคลิปฟาร์มยาวๆแน่นอนคือมันไม่ถึงขั้น meta แต่ผมรู้สึกชอบมากในระยะใกล้นะครับสามสิบเมตรเนี่ยแม่งโหดแน่นอนปืนนี้ คือแบบปืนนี้ผมเน้นตัวนะเพราะว่าเล่นปืนนี้ต้องเอาตัวแบบพวกไวรอนอะไรเงี้ยไปโดดยัดเลยแต่ว่าผมก็มีแบบเซตคูณสามที่ลองแต่งเล่นๆดูเหมือนกันนะตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าระยะ damage เนี่ยมันทุเรศมากสามสิบห้าเมตรอ่ะอันนี้ลองแบบยิงแบบไม่ดึงเมาส์ก่อนนะ อันนี้คือแบบแต่งแบบสุดๆเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าใส่ไอ้คุมแนวตั้งเนี่ยก็มันก็จะลดได้มากกว่านี้นะเดี๋ยวลองคุมให้ดู คูณสามนะ ต่อให้มันใส่คูณสามถึงมันยิงได้แต่มันมันแพ้แน่นอนอะพวกเจอ ซี ไอ แพ้แน่นอนแล้วก็เพิ่มเติมเรื่อง patch ใหม่นะแง้มๆให้นิดนึง <coughs> ตอนนี้ตัวละครแฮกคอเนี่ยน่าเล่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวใหม่ซีซั่นที่แล้วอะชื่ออะไรวะแคร์นั่นแหละก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับใน Space City เนี่ยเดี๋ยวผมบอกเลยว่าได้เห็นกันเยอะแน่นอนแฮกคอนะครับ ulti แฮกได้บ่อยขึ้นแฟดดีขึ้นมีดรีเร็วมากปา bot แบบไม่ต้องใช้ปืนพกเลยนะครับเดี๋ยวแฮกคอเนี่ยอาจจะมีคลิปลงให้ดูนะเพราะว่ามันดีมากๆนะครับไปทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกับ MK สี่สิบเจ็ด ลูกทองล้วนสี่สิบนัดกัน แล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับทั้งสองแบบที่เติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม เฮ้ยหน้ามี
เฮ้ย
เฮ้ยค้างค้างค้าง map ไม่โหลดไอ้เหี้ย เฮ้ยเจอหน้าเลย
Target located.
กูเดียวเดียว
แบตหมด พี่ออกซ้าย
ปืนใหม่กูเก็บหมด
แรงยังวะคุณใหม่
<laughs> แล้วกูใส่สี่สิบนัดอะ
เกาะทองอะนะตัวขวาอะตัวแรกอะ ทองปะ
ทองทองโดนหัวป๊อปๆเลย ป๊อปป๊อ ป๊อปป๊อ เฮ้ยรีบเก็บของเกินเฮ้ยมาไงอ่ะเฮ้ย ตีเซตทองเนี่ย เฮ้ยไวรอนดูดแล้วเฮ้ย เฮีย
ไม่มีอะไรให้ดูดแล้ว
เออมีเซตทองตัวเดียว
หมดแล้ว จะทำดู
กอดทองเหลือนะตาเก็บกลับได้กูเป่าเต็มแล้ว
เก็บปืนมาดิ
ตัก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 
มันดักเหี้ยแล้วมันเป็นดักแล้วมันยิงไม่โดนเลยมันไม่ได้ยิงเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
แล้วกูวิ่งหลุดมาตัวแรกมานะตี main character ตายแล้ว
จะเล่นตาย
Where are they hiding?
ตึกมีแน่
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated.
จะสับ
You can extract from there now.
ตาย
มีแน่ฝั่งนู้นแหละ
อืมสับอยู่ โอเค
จะยิงปะ
ยิงเลย
เดี๋ยวรอยิงเดี๋ยวเดี๋ยวรอยิง
ยิงได้ยิง
Where are you going?
เพื่อนเจอ ป่วยหน้าปล่อยไอ้สัตว์เอ้ย ไปหาเพื่อนเนอะ คนนั้นจะจะออกใช่ปะ
ยังไม่มีใครผ่านเข้าไปในท่อเลย
ไม่ขวา
เออเดี๋ยวยิงให้
เออหมอชาย
Protecting. No more hiding.
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ขวามีไอ้โกดังเห็นตัวเดียว เอาเพื่อนยิงตายเลย ไม่ยินเสียงแล้ววนวนออก ออกแล้วออกออกสามแยกแล้ววนมานี่แล้วไปดักมันประตูหน้าได้ มันมาเนี่ย น่ะเสียงมัน เดี๋ยววิ่งเข้าเมเจอร์สัตว์
Watching.
ปืนแม่งลั่นเลย
เพื่อนยิง
ไอสัตว์เอ้ยมึงหนังเหนียววะเฮ้ย เอาแน่รอบเนี้ยไอสัตว์
อยู่ไหนตะแกเนี่ย
โอ้ย
No secrets under my arrow. Target located.
กี่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว น็อก ลงแล้ว มีขวา มีแฟด โดนแฟดไอสัตว์หลบลูกแรกโดนลูกสอง
ฮิวเฉย
หลังกองเขียวล่าสุดอะ
Target located. Wait for my intel. Found them.
โหเถียเน็ตไม่โดนแน่วะ แฟดนะ
Where are you? Back on your feet.
เฮ้ย
เอ้ย
นี่อะไรวะ
อะไรวะ คืออะไร
เออคืออะไรอะ
คืออะไร
ฮะ
คืออะไร
บอทใช่ไหมเพื่อน ทำไมเพื่อนมันดู alert
ไม่รู้น่าจะบอด
เกินบอท เฮ้ยพระเอก บอกที่
ชุบไปแล้ว ตัดหลบลูกเลยหลบลูกแรกได้หลบลูกสองเต็มหน้าเลย
คนจีนเขาก็มาให้ความร่วมมืออยู่ นี่ยิงระยะกลางเหมือนแบบสองห้าศูนย์เลยอะคือมึงยิงตรงไหนก็แรงอะปืนแค่นั้นซื้อมาเจ็ดแสนแต่ว่ากระสุนมันสามพันคือยิงลูกทองเหมือนลูกม่วงอะ <laughs> ตัวสี่แต่ว่ามันไม่ว่ามึงจะยิงอกหรือลำตัวสี่นัดหมดเลย
น่ามีหลังอะตรงนี้ไม่น่ามี มุก
กลางดึงเร็ว ดึงสแกนเร็ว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 
Enemy here.
กูดาวอยู่เลยพี่ชาย ดูจุดดี
ตายแล้ว
ดูจุดดี
Wait for my intel.
เฮ้ยข้างบน
บอดข้างบนบอดข้างบน
ก่อนละการตัวแรก
Reloading. Cover me.
ปล่อยมิกันนะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยวิ่งไปไหนอะเอ้า มินิกันมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ปกติไม่เป็นอย่างเงี้ย
ไหนก็ไหนไหนละ
Enemy there.
เออ
เดินสุดคอเลย
เฮ้ยทำ quest ก่อนดิเฮ้ย
อุ้ยโอ้โหไม่ได้ละตรงนั้นอะกลับก่อน
ทำ quest ดิเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคน
เฮ้ยคนยิงมา
คนนี่
เข้ามา
คนยิงมาคนยิงมาอันนั้นน่ะปืนคน
หว่า
ระวังระวังอย่าเพิ่งดับ quest เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อยู่ตรงกลางขวา
เชื่อมเชื่อม เชื่อมที่มาร์ค
เออมันจะเอา quest เหมือนกันไอ้เหี้ยนั่นน่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเอา
รับดิ
เดี๋ยวโอวัตจักให้
วิ่งรับได้วะ
ต้าวิ่งไม่ได้
โอ้เฮียที่รับโคตรเฮียเลย ที่รับอย่างเฮียเลย
เฮ้ยมันหลบไปแล้วมันหลบไปแล้วผมดูอยู่มันหลบไปแล้ว
ผมวิ่งไปรับก่อนนะ
เก็บเลยเก็บเลย
มันกลับมาทำตรงไหนวะ quest อะ
ในตึก
ไอ้ตึกตึกนี้ตึกนี้หน้าเราเนี่ยเดี๋ยวสแกน
ในตึกเหรอ
โป้งโป้งโป้งหัวแตก
เฮ้ยสลิง
Great. Eliminate the high-value target and get your reward.
เฮ้ยทำให้หน่อยเพื่อน
ไม่เราต้องเข้าข้างในด้วยนะ
แล้วแม่งยิงก่อนนะ กวนตีนจัดเลยอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
บนหัว
หัวไม่รู้
Excellent, operator. You've completed the mission.
ข้างบนมีข้างบนมีหนึ่งคน
ได้เหรอ
ไอ้แต่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
อุ้ย
นี่ก็มีตรงนี้นี่มี
บน slope เหรอ
ตรงมักแดงอ่ะไม่รู้มันมันมันขึ้นเป็นตรงไหนคาโก้อ่ะ
คาโก้
ชิลบาร์
ในคาโก้เลยอ่ะบูด
คาโก้
น่าจะข้างบนแล้วข้างล่างอะเราขึ้นซีโอปะ
พี่โอมมีคนหนึ่งนะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เราวิ่งรับ quest ซ้ายดิ
ให้รอจรวดก็ได้
ไปท้ายก็เป็นนี่ไงสุดท้ายแล้ว หมดแล้วไม่ คอ
Changing mags.
ตรงนี้มัน ช่วยอะไรไม่ได้เลยนอกจากปามีกับแฟน
โอ้
ตรงนี้
นึงนึงนึง
Flash out!
เลือดไม่พอ
ยังอยู่ยังอยู่
มีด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 เดียวไม่
Well, smells like something's burning.
ต้องปาต้องปาไหม
Throwing frag!
พระเอกมาจนได้ หมดเวลาจะใช้ตัวเสียใจตา
เอเดส
ไหนวะที่แสดงน้อง
ตายเลยเหรอ
ได้เลย
หมดแล้ว อู้
รอ toxic แล้วกัน ตาย ว้าว
ถังมันไปะเนี่ย
แหมนึกว่าถังน้ำมัน
เปิดแล้วครับ สี่ ครับ
Decoding the signal.
เคลียร์ครับยังไม่เปิดด้วยอ่ะ
โหมันไม่เปิด safe กันด้วยวะ เพชรนี่แหละมาจาก normal เว้ย
นี่ละ
ตั้ม
อ้าวคีย์การ์ด
ใช่เหรอเท่าไหร่อ่ะ
แสนแสนหนึ่ง
ฮะ เวอร์
เฮ้ยคีย์การ์ด
ใช่เหรอ
กูเก้าแสนอ่ะ
ดับเบิลพอร์ตมาแล้ว
เออมา
เออ
เออ
ได้คีย์การ์ด
สีเหี้ยแล้ววะ
มา คีย์การ์ดล้านหนึ่งอ่ะพี่
เกือบถึงละเปิด quest ไปจะได้ยิงตัวพิเศษเยอะๆ
เอาจรวด
แต่ว่าคนยังไม่เคลียร์นะเดินยืนเป็นเพลินแตกนะเนี่ยไปไปเคลียร์สะพานดีกว่า
มีติดแล้วเราเช็คหลังต่ออีกทีหนึ่งให้ตา
เฮ้ยโคตรไวอ่ะ
That's a wrap.
เล่นลูน่าแฮกคอไม่โดนหนูเลยดิ
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
This way.
โอ้ลูก
Tango located.
สองตัว
ลงไปยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยมันไส้
หลุดตัวหลุดมาตัวหนึ่งอ่ะหลุดมาแค่ตัวเดียวอ่ะอูลูอ่ะ
สองตัวดูออกมาแล้ว
นั่นแหละ
ขวามีปะ
ขวามีขวามีเข้ามาแล้ว
อูลูตัวเดียว
อูลูเข้ามาแล้ว
ขวาบันไดเนี่ยนะ
มันมีไม่มีไม่มีอยู่ข้างล่างหมดข้างล่างหมด
เออ อยู่ล่าง
เอ๊ะ
ข้างสามตัว
ยิงมาวะ
เดียวเร็ว
แกหน่อยดิ
ตัวผม ตัวผมตัวหนึ่งตัวผมตัวหนึ่งธรรมดา
Tossing grenade! No secrets under my arrow. No more hiding.
ได้ยังภูมิเดี๋ยว ภูมิร้อย
ตัวผมสองตัว มามา
ไฟนะไฟนะรอไฟก่อนรอไฟก่อน รอมันใช้ไฟก่อน
เฮ้ยได้ไหม เนี่ยผม
Got them pinned down.
ปักเลยนะไม่ปัก
ต้องรอของก่อนรอของของแม่งเยอะ เพิ่งช็อตเลย อุ้ย
น็อตวางบีม แบบเบรกนะ
Flashing drone out. Watch out, grenade!
จ่ายของสวนมั่งใครลูน่าวะ
เปิดระเบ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 ิด ไฟ
Where are you going?
ไฟ ไฟน้องบีมแฟเอามันพลาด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 
Reloading. Cover me.
อีกแล้ว โอ้
ได้
ได้ได้คานมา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  มาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย
นอนนี้นะนอนเรียกนะ
อ่ะนอนนอนนอน มันช็อตผมนะ
โอเคโอเค
พีโฟ
ไม่ต้องผมไม่ต้องผมสแกนไม่ต้องผม
สวยสวยสวย
Flash out!
ตายแล้วแกนกัน เอาไว
Run!
้
Grenade!
ต้องให้คุณตาล้มก่อนเนาะถึงจะเล่นอย่างนี้ได้
Gonna bring you back.
มันบอกแล้วมันจะไป trigger มันมันจะแบบฮ่าแล้วเพื่อน เราเล่นเออ
ไม่มองผมเลยอ่ะ
Thank you.
มองข้างบนอย่างตีอ่ะ อุ้ย
อ้าว
ไก่
ทำไมมึงสแกนไม่โดน
หน้าเรา หน้าเรา
อ๋อ
ไม่ได้สแกนเลย
<laughs> ไม่มาถึง
ดูหน้ามัน
ลิงว้าว
ปืนดีอยู่ เดี๋ยวสแกนมาสแกนขึ้นสะพานเลยนะ ผมไปรับ quest ได้น่าจะเจอสองเองดิ
พร้อมเล่นนะ
ปืนใหม่เปล่า
ระวังมันไม่ยิงใครมาเลย ระวัง
ยิงมา ไอ้เหี้ยนี่มีสามกระบอก
บอสเปล่าวะ
บอสบอสบอส
ผมไม่รู้ว่าบอสเปล่า
แสดงว่าไม่มีคนแคมป์ถ้ามีบอสอะไม่ได้ทำจรวดไอ้ข้างล่างทันนะไอ้ที่เป็น airdrop อะเราจะได้อุ้ยโอ้โหเข้าหัวกูละโอ้หมวกแดงกู
ถึงยิงให้
ไม่ไปแล้วงอน โอ้โห แตกสองใบแล้ว
เดี๋ยว ได้อย่าเพิ่งยิงนะ ผมหาคลิปให้
เฮ้ย
ยิงไปแล้ว
มา
ไอ้โพสไอ้โพสอ่ะ
ตายแล้ว
โอเค ครับ
ต้าลองยิงสแกนมาตรงนี้หน่อยดิ
Enemy located.
เผื่อมันเป็นจุดหลบบอสถ้าแม่งนอนอยู่อะ
โหหลบได้
จะถึงเหรอวะ
ถ้ามึงมีความพยายามนะถ้ามึงหลบได้เหมือนกันนะ
ถ้ามันมันถ้ามันอาจจะอยู่ก่อนบอสเกิดอะบอสมันมันก็ไม่ detect อะ
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ไงแต่คืออยากจะพูดเฉยๆว่าต้องแม่งอยู่ พวกมึงไอ้เหี้ยจริงนะ สี่สิบวิแป๊บนึง
เป่า ทองอะ
This might come in handy.
แม่งแบ่ง ช่องเฮียเก็บปืนไม่ได้เป่าส้นตีนเนี่ย
มันออกกระเป๋าไปหมดแล้วเหรอ
Hostile aircraft on my six.
เออออกมา ตอนไหนวะ
Havoc is the base.
ไม่ไปละ
Upload initiated. Minerva, Bravo Zulu operators.
เฮ้ย
Minerva uploaded. E B X.